สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ หนองบัวลำภูนะคะ วันนี้ก็ ลูกค้านะคะ สั่งจองนะคะ เฉพาะโครงรถนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมคือทำระบบไฟนะคะ ทำระบบไฟแล้วก็กระบะเพิ่มเติมนะคะ คันนี้ที่จริงเป็นพื้นเรียบนะคะ เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ ลูกค้าอยากได้เปิดได้สามด้านนะคะ แล้วก็จะทำให้ลูกค้านะคะ คันนี้ก็เอาเครื่องทดลองใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอจะส่งลูกค้านะคะ อันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะคะ คันนี้เป็นพื้นเดิมนะคะ พื้นเดิมแล้วก็กระบะข้างเป็น พื้นไม้ใหม่นะคะ เป็นพื้นไม้สะเดานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รูปทรงประมาณนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ลูกค้าชมก่อนจัดส่งนะคะ วันนี้ก็ รอตั้งนะคะ เพื่อจะยกไปส่งลูกค้า ระบบสตาร์ทกุญแจนะคะ ระบบไฟครบนะคะ ระบบสตาร์ทกุญแจ ระบบไฟครบ นะคะ ลูกค้าอยากได้ยางเปลี่ยนยางบ้างไปอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางแต่เช้านะคะ เดินทางแต่เช้า รูปร่างก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ส่งรายละเอียดให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะคะ รถเป็นมือสองนะคะ เปลี่ยนชุดเบรกให้ใหม่นะคะ เช็คเกียร์ให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีรับประกันหลังการขายทุก ทุกคันนะคะ ของมือสองนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือเอาเครื่องนะคะ ทดลองใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เทระบบก่อนจัดส่งนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเอาเครื่องใส่แล้วก็ทดลองขับกันได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวก็รอจะส่งลูกค้านะคะ นี่ อันนี้ก็เขียวคู่กันเลยนะคะ อันนี้ก็ต่อใหม่นะคะ รถต่อใหม่เหมือนกันนะคะ ที่รีวิวไปเมื่อเช้านี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ ส่งเครื่องนะคะ ยันม่านะคะ ยันม่า อ่า ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ มาให้ที่ร้านนะคะ ราคาเครื่องอยู่ที่หกหมื่น หกหมื่น น่าจะหกหมื่นสองพันเก้าร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็แรงๆเหลือๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าสั่งต่อใหม่นะคะ ไม่ใช่คันนี้นะคะ คันนี้ยังว่างนะคะ คันนี้ต่อเสร็จแล้ว นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอจะส่งนะคะ น้องเขียวเหนียวซับของเรานะคะ โอเคค่ะ